สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Admin Ploy มาพร้อมกับหนังสือดีๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตการลงทุนของเพื่อนๆไปเลยค่ะ นั่นก็คือ Money Making Machine เครื่องจักรผลิตเงินสด Limited Edition จากคุณซัน กระทรวง จารุศิระ นั่นเองค่ะ เป็นหนังสือชุด 3 เล่มที่บอกเล่าประสบการณ์การลงทุนแบบหมดเปลือกเลยค่ะ Admin Ploy เลือกหนังสือเล่มนี้มา เพราะว่าอยากจะช่วยให้ทุกคนที่กำลังสนใจเรื่องการลงทุนได้มีguideline ดีๆ ที่มาจากประสบการณ์จริงค่ะ ฉากออฟฟิศเล็กๆ Admin Ploy นั่งหน้าคอมพิวเตอร์สีหน้าเคร่งเครียด Admin Ploy พึมพำ แดงอีกแล้วพอร์ตฉันจะเหลืออะไรเนี่ย ทำไมซื้อตัวไหนก็ลง ตัวไหนขายก็ขึ้น ถอนหายใจ เพื่อนร่วมงานเดินเข้ามา เป็นไรพลอย หน้าเครียดเชียว Admin Ploy หุ้นอีกแล้วแกติดดอยไม่รู้จะลงยังไงแล้วเนี่ย เพื่อนร่วมงานลองอ่านหนังสือเล่มนี้ดูดิ Money Making Machine ของคุณซัน กระทรวง อ่านแล้วเปลี่ยนความคิดเรื่องลงทุนไปเลยนะ Admin Ploy จริงดิ เขาเขียนเกี่ยวกับอะไรอะ เพื่อนร่วมงานเขาเล่าประสบการณ์ตรงเลย ทั้งเทคนิค ทั้งวิธีคิด แถมมี Trading Journal ให้จดด้วยนะเว้ย Admin Ploy น่าสนใจขอยืมอ่านหน่อยนะแก เพื่อนร่วมงานเอาไปเลยพลอย ลองดูเผื่อจะช่วยให้พอร์ตเขียวๆ ขึ้นมาบ้างนะ จากละครสั้นเมื่อกี้เพื่อนๆ น่าจะเห็นแล้วว่าการลงทุนมันมีความเสี่ยงจริงๆ ค่ะ แต่หนังสือ Money Making Machine เล่มนี้ จะช่วยให้เราเตรียมตัวรับมือกับความเสี่ยงเหล่านั้นได้ดียิ่งขึ้นค่ะ คุณซัน กระทรวง ได้รวบรวมความรู้และประสบการณ์กว่า 20 ปีในตลาดหุ้นมาถ่ายทอดให้เราเข้าใจง่ายๆ ตั้งแต่เรื่อง Day Trade Scalper Technical Analysis ไปจนถึง Fundamental Analysis เลยค่ะ ที่สำคัญคือหนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนแค่เทคนิคการลงทุนนะคะ แต่ยังเน้นเรื่อง mindset หรือทัศนคติในการลงทุนด้วยค่ะ เพราะคุณซันเชื่อว่าจิตวิทยาการลงทุนเป็นสิ่งสำคัญมาก ที่จะช่วยให้เราควบคุมอารมณ์ และตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผลในสถานการณ์ต่างๆ ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น บทที่ 7 ที่ชื่อว่า โลภ กลัว เสียดาย รู้งี้ เป็นบทที่โดนใจ Admin Ploy มาก เพราะมันคือสิ่งที่นักลงทุนทุกคนต้องเจอจริงๆ ค่ะ สิ่งที่ Admin Ploy ชอบที่สุดในหนังสือชุดนี้คือ Trading Journal ค่ะ เพราะมันช่วยให้เราจดบันทึกการเทรด วิเคราะห์ข้อผิดพลาด และปรับปรุงกลยุทธ์การลงทุนของเราได้อย่างเป็นระบบค่ะ เหมือนมีโค้ชส่วนตัวคอยแนะนำเลยค่ะ ส่วนที่ไม่ชอบอาจจะเป็นเพราะเนื้อหาค่อนข้างเยอะมือใหม่ อาจจะต้องใช้เวลาทำความเข้าใจพอสมควรค่ะ แต่รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะ หนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับใคร Admin Ploy ว่าเหมาะสำหรับทุกคนที่อยากจะเริ่มต้นลงทุน หรือคนที่ลงทุนมาสักพักแล้ว แต่ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควรค่ะ เพราะมันจะช่วยให้เรามีความรู้ ความเข้าใจ และมี mindset ที่ถูกต้องในการลงทุนค่ะ Admin Ploy ให้คะแนนหนังสือเล่มนี้ 9/10 เลยค่ะ หัก 1 คะแนน เพราะเนื้อหาเยอะไปนิด แต่โดยรวมคือดีมากดีมากค่ะ สรุปแล้ว Money Making Machine ไม่ใช่แค่หนังสือ แต่เป็นเหมือนเครื่องมือที่จะช่วยให้เราสร้างกระแสเงินสด และประสบความสำเร็จในการลงทุนได้จริงๆ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะอ่านหนังสือเล่มนี้ สามารถกดลิงก์ที่อยู่ข้างล่างได้เลยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Admin Ploy ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ